มีพี่ๆหลายท่านมากนะครับ ถามวิธีการเพาะเม็ดไม้แต่ละอย่างกับผมมา เอาอย่างนี้ดีกว่า ทิดวันมาแนะนำเทคนิคที่ทิดวันใช้ในการเพาะกล้าไม้ดีกว่า คือทิดวันเนี่ยแบ่งเม็ดกล้าไม้เนี่ยออกเป็น3อย่างครับ3ข้อใหญ่ๆ3ข้อใหญ่ๆนะครับ จะมีพิเศษหน่อยก็เอาไว้อีกทีนึง กลุ่มที่1นะครับก็คือพวกที่ผิวมันมันๆแต่เราจิกหรือว่าเรากัดเนี่ยมันยุบเข้าไปเช่นพวก เม็ดไม้แดง เม็ดฝาง เม็ดพยุง เม็ดชิงชัน เม็ดประดู่พวกนี้ครับ พวกนี้ให้พี่ใช้วิธีการแช่น้ำร้อนนะครับ ต้มน้ำร้อนประมาณว่าชงกาแฟได้ แล้วเอาผ้าห่อเมล็ดพวกเนี้ย เอาไปแช่ในน้ำร้อนนะครับ สัก5หรือ10นาที เสร็จแล้วก็เอาไปบ่มเอาไว้ก่อนไปหว่านลงแปลง หรือถ้าเกิดเป็นไม้แดงแล้วก็ให้รอให้รากงอก แล้วก็เอาไปเสียบลงถุงดำเลยแล้วแต่ชนิดไม้นะครับ แต่ถ้าเป็นประดู่ชิงชันพยุงเราก็จะไปหว่านก่อนนะครับ แต่เมล็ดประเภทนี้นะครับ บางคนเขาก็แช่น้ำร้อนก่อน5ถึง10นาทีเสร็จแล้วเขาก็เอาไปแช่น้ำเย็นหรือน้ำปกติเนี่ยคืนนึงแล้วค่อยไปบ่มได้เหมือนกันนะครับ ได้เหมือนกันเลย เม็ดกระถินเทพาเนี่ยก็จัดอยู่ในกลุ่มที่1นะครับก็คือเอาไปแช่น้ำร้อนนะครับ เม็ดไม้กลุ่มที่2ก็คือกลุ่มที่มันผิวนอกมันแข็งแล้วกัดไม่เข้านะครับ เช่นนะครับ เม็ดมะค่าโมง แล้วก็ตระกูลคูณต่างๆกัลปพฤกษ์ราชพฤกษ์ชัยพฤกษ์พวกตระกูลคูณพวกนี้ครับก็คือเราจะต้องขีบก่อน ก็คือเราต้องขีบหรือว่าทำให้เปลือกข้างนอกเนี่ยมันแตกนิดนึง แล้วก็ให้มองเห็นเนื้อขาวๆข้างในครับไม่ต้องขีบถึงเนื้อข้างในนะแค่ให้มองเห็นเนื้อขาวๆข้างในนะครับ จากนั้น ค่อยเอาไปแช่น้ำธรรมดาเลยครับ1ถึง2คืนแล้วแต่ไม้นะครับ1ถึง2คืนแล้วแต่ไม้ แล้วก็เอาไปบ่มรอจนกว่ารากเขาจะแตกรากเขาจะงอก แล้วค่อยเอาไปลงถุงดำนะครับ นี่คือไม้ประเภทที่2ส่วนเม็ดไม้กลุ่มที่3ที่ทิดวันบอกนะครับ ก็คือพวกยางนาตระกูลยางนาครับ พวกไม้วงยางพวกนี้นะครับเปลือกข้างนอกอ่ะมันจะเหมือนเส้นใยมาห่อเอาไว้ประมาณนะครับ พวกนี้นะครับพี่เอาไปแช่น้ำนะครับ เอาเม็ดเขานี่แหละ เอาไปแช่น้ำ1ถึง2คืนนะครับ เสร็จแล้วก็เอาขึ้นมาบ่มเอาไว้เอาผ้าห่อบ่มเอาไว้นะครับ รอจนกว่ารากเขาจะงอก แล้วค่อยเอาไปลงถุง พวกนี้ต้องแช่น้ำครับ เม็ดยางนาพวกนี้ต้องแช่น้ำเพาะง่าย แต่มีเทคนิคสำคัญอย่างหนึ่งนะครับสำคัญยิ่งกว่าวิธีเพาะก็คือ เม็ดพวกไม้วงยางพวกเนี้ยจะต้องเก็บสดใหม่นะครับ ร่วงใหม่ๆยิ่งดีนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดมันเกินอาทิตย์ไปแล้วเนี่ย มันมีโอกาสที่แป้งข้างในเม็ดเขามันจะฝ่อนะครับ ถ้าเกิดเราไม่แน่ใจว่าเม็ดพวกนี้มันร่วงมานานหรือยังให้เราผ่าดูข้างในครับ มันจะมีแป้งขาวๆอยู่ ถ้ามันเน่ามันดำมันค้ำไม่ได้นะครับ ใช้ไม่ได้ โดยทั่วไปนะครับ เราจะ ไปฟาดเอาเม็ดใหม่ๆ หรือฟาดไม่ถึงก็ หาเลือกเม็ดที่มันร่วงไม่เกินอาทิตย์ โดยการดูจากสีของเขา สีของเม็ดเขามันจะมีสีเขียวแซมๆอยู่นะครับ ถ้าเป็นสีน้ำตาลเข้มหมดเลยก็แสดงว่ามันนานแล้วเราก็จะไม่เอานะครับ สรุปนะครับ วิธีการเพาะเม็ดกล้าไม้ของทิดวันที่ทิดวันใช้ก็จะมีอยู่ 3 กลุ่ม3วิธีประมาณนี้ โดยแยกกลุ่มตามเม็ดของต้นไม้นะครับ ประมาณนี้เลย ส่วนเม็ดอื่นที่มันพิเศษหน่อยก็เดี๋ยวเอาไว้อีกทีนึงนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับถ้าเกิดใครที่เจอเม็ดต้นไม้ที่เราไม่รู้จักนะครับ ลองดูกายภาพของเขาว่ามันเป็นแบบไหนมันเข้ากับกลุ่มไหน เราก็ใช้วิธีนั้นลองเพาะได้เลยนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับคนที่อยากปลูกต้นไม้ทุกคนนะครับ สวัสดีครับ